สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าหนึ่งสิ่งที่จะตามมาเป็นเงาตามตัวก็คือเรื่องของสภาวะภัยแล้งถึงแม้ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในประเทศไทยนั้นจะมีฝนเทลงมาแต่ก็เทลงมาในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นหลายพื้นที่ครับตอนนี้จึงประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำสำรองที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตรในฤดูแล้งปีนี้นะครับเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงสุดสัปดาห์นั้นจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกครับพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกในช่วงตั้งแต่วันที่ห้าถึงเจ็ดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนั่นก็หมายความว่าต่อจากนี้ไปฝนในบริเวณดังกล่าวก็จะลดลงนะครับแต่ว่าฝนในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าเป็นมรสุมฤดูหนาวนะครับพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปตลอดช่วงครับมีการคาดการณ์ต่อไปนะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหนึ่งอิทธิพลที่นำความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่นะครับเป็นกำลังปานกลางจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับนั่นก็หมายความว่าในช่วงแรกนั้นก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตั้งแต่ต้นฤดูหนาวที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้ปริมาณฝนที่เทลงมาในประเทศไทยนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้งสามสิบสามเขื่อนซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับมีอยู่รวมกันเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นถ้าหากเปรียบเทียบกับหกปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าน้อยที่สุดในรอบหกปีเลยนะครับโดยถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็เพียงแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนเท่านั้นแต่ปรากฏว่าใน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำที่ใช้การได้จริงเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรโดยเขื่อนที่มีปริมาณน้ำกักเก็บน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เขื่อนก็ประกอบไปด้วยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเขื่อนกิ่วลม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เขื่อนกิ่วคอหมาและเขื่อนแม่กวงอุดมธารามีอยู่เพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขื่อนในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็ประกอบไปด้วยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมีปริมาณน้ำกักเก็บคงเหลืออยู่รวมกันเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเป็นปริมาณน้ำที่ใช้การได้จริงเพียงแค่ สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เมืองไทยของเรานั้นมีปริมาณน้ำกักเก็บที่จะใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้อยู่ในเกณฑ์น้อยเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นฤดูหนาวที่ผ่านมาแต่ในพื้นที่ภาคใต้นั้นขณะนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังคงได้รับอิทธิพลสำคัญนั่นก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวครับที่ยังคงพัดปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสที่จะต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงตกหนักบางแห่งต่อไปนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของภัยพิบัติที่จะตามมาก่อนหน้านี้มีหลายจุดเลยทีเดียวที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นจำนวนมากสิ่งที่ต้องระวังก็คือภัยเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับในขณะที่ท้องทะเลโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมที่แรงโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับทั้งหมดนี้คือภัยที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยนะครับเพราะว่าภัยนั้นอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ